วันนี้คือก้าวแรกแห่งชีวิตเลยค่ะ ตุ๊ดเด็กในวันนี้กำลังจะเติบโต
ทำอะไรอะเพชร ป้า
เรียกว่าแพรรี่ค่ะป้า
หนูเพชรว่าแต่จะเรียนคณะอะไร
ก็ว่าจะเรียนคหกรรมศาสตร์ค่ะป้า สนุกดีนะทำอะไรได้เยอะด้วยอ่ะ
อย่าว่าป้าเลยนะจบมาจะทำอะไรอะไอ้คณะเทคโนค่ากงค่ากรรมอะไรเนี่ยสอนอะไรไหนว่ามาสิ
ว้าว หอมจังเลยค่ะเชฟ
ก็แค่กลิ่น รสชาติจะอร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ว่าไงนะคะ แค่กินเหรอ ป้าตัดสินใจจากอะไรอะคะ เขาต้องเริ่มเรียนตั้งแต่เลือกซื้อวัตถุดิบ และความใส่ใจในการปรุงรสอาหาร คิดค้นรูปแบบอาหารใหม่ๆ วิธีการตกแต่งอาหาร ทั้งอาหารไทยและนานาชาติ เพื่อให้เกิดความสวยงามที่อยู่ตรงหน้า แบบครบสัมผัส ทั้งทางตา ทางกลิ่น ทางรับรส คุณป้าลองชิมดูสิคะ จะได้รู้
พอได้อะ
มันไม่ใช่พอได้ครับป้า แต่สิ่งที่ตรงข้างหน้าเนี่ยคือค่าโภชนาการอาหารที่คิดวิเคราะห์ออกมาได้อย่างครบถ้วน โปรตีนสูง ไขมันต่ำ ครบถ้วนด้วยวิตามิน
และนี่ก็เป็นความสามารถที่นำมาต่อยอด ให้คุณเป็นนักปรุง นักชิมรีวิวมืออาชีพ รู้ลึก รู้จริง แตกต่างไม่เหมือนใครค่ะ